ทักทายทุกคนวันนี้เรามาปั้นลูกชิ้นกันเนาะ ลูกชิ้นหมูเหมือนเดิมจ้ะ เหลืออยู่ห่อหนึ่งอะทำวันนั้นเหลืออยู่ห่อหนึ่งอะทุกคนก็เลยต้องทำอีกเนาะวันนี้มีเวลาไงทุกคน นั่นแหละก็ไม่ได้ทำ <laughs> ขั้นตอนการปรุงรสให้ได้ชมเนาะทุกคนก็คือขั้นตอนนี้ในการปั้นต้มเลยเนาะเพราะว่าเราทำให้ดูบ่อยๆนะใครที่อยากได้สูตรบอกเสมอว่าให้กลับไปดูคลิปเก่าเนาะเยอะมากเลยทุกคนเนาะเราไม่ได้ขี้เหนียวสูตรนะทุกคนแต่บางทีแหละเราทำบ่อยๆก็ไม่มีใครดูไงนั่นแหละก็ ปั้นต้มจ้ะ ในการทำครั้งนี้เราใช้หมูสองส่วนก็คือเป็น หมูสันนอก กับหมูสันคอ หมูสันคอนี่เขาจะมีแบบติดมันหน่อยเนาะทุกคน ส่วนหมูสันนอกเนี่ยเขาจะมีเนื้อแล้วก็มีเอ็นเยอะเส้นเอ็นอะเส้นผังผืดเราก็ต้องเลาะออกแล้วก็เอามา ไอ้นี่ทุกคน มาบดเองแม่ทำอย่างนี้จ้ะ บดไม่ละเอียด เอ้า เล็กใหญ่ตามชอบนะทุกคน คนเราปั้นเสร็จแล้วตอนนี้เราจะต้ม <laughs> ดู ชิ้นจัมโบ้ทุกคน เบลอเลย <laughs> เบลอเลยจริงๆแน่นเลย ต้มไปก่อนแบบนี้สัก10 นาทีจ้ะ แล้วก็ ตักคนเรื่อยๆเพราะว่ามันมีลูกใหญ่ด้วยนะทุกคน โอเคทุกคน ตักออก ลูกนี้ ดู เบอร์บรา เท่าไข่ไก่เลย โอ้วิ่งหนีวิ่ง อย่าเล่นอย่าเล่น โอ้ยต้องเปลี่ยนอันนี้จ้ะ เปลี่ยนอันนี้ทุกคนว่ามันเยอะ นี้ทำสองไซส์ จัมโบ้กับธรรมดา โอเคเดี๋ยว โอ้เด้ง เด้งมาก จ้ะทุกคน แข็งนะ ดีเลย เป็นไงทุกคน ลูกเบอร์บร่าเลยจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวแช่ไว้อย่างนี้ประมาณ5 นาที ดูลูก อันนี้คือไอ้นี่นะ มันไม่เต็มตรงเนี้ยทุกคน ดูลูกจริงๆนะนี่เบลอเบล่าจริงนะเนี่ยทุกคน แม่ทำลูกใหญ่มาก เรื่องของเรื่องคือ ขี้เกียจปั้น <laughs> มันเยอะก็เลยขี้เกียจปั้นก็เลยปั้นลูกใหญ่ๆให้มันเสร็จ <laughs> เนี่ยทุกคนมันก็สวยอยู่ลูกใหญ่ๆทุกคนจ้ะ ทำเองเล่นเองกินเองจ้ะทุกคน สวยมากทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นจ้ะทุกคน ทุกคน ก็ได้เยอะอยู่เนาะ เราก็จะใส่ถุงเลยจ้ะ อีก5ถุง อันนี้เดี๋ยวจะเอาไป ใส่ไม้ ไอ้กิ้งกระทะ <laughs> ย่างในกระทะ5ลูกทุกคน ทุกคนได้5ถุงจ้านี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวฝากคลิปไว้สำนีนะจ๊ะทุกคนจ้าเดี๋ยวก็เอาไปแช่แข็งไปเลยจ้าทุกคนแต่ว่าก็ถ้าทำสูตรนี้ก็คือมันอยู่ในตู้เย็น ตู้เย็นธรรมดาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะทุกคนหรือว่ามากกว่านั้นด้วยนะเพราะว่ามันสุกแล้วอะทุกคนนะแต่ว่า ถ้าเราทำเยอะๆอย่างนี้ก็ใส่ตู้แข็งไว้เลยจ้ะแล้วค่อยเอาออกมาทำกินเนาะทุกคน ลูกชิ้นหมูโฮมเมดจ้า